พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน Facebook Live ประจำวันอังคารที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้ ผมจะพูดในประเด็น หัวข้อที่ว่าเกือบสามปี อัยการสูงสุดยังไม่สั่งฟ้อง เก้า ข้อหากปปส.จำนวน ห้าสิบแปด คน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับได้สั่งฟ้องไป สี่ คน เหลือ ห้าสิบสี่ และก็ ดี เอส ไอ ก็ส่งมาให้อสสตามปรากฏเป็นข่าวแล้วอีก สามสิบเอ็ด ราย ที่เหลือก็เป็นเรื่องของทาง ดี เอส ไอ จะต้องส่งให้อัยการต่อ แต่ตลอดระยะเวลาร่วม สาม ปีนั้น ไม่มีการดำเนินการสั่งฟ้องแกนนำกปปส.ไม่ว่าจะเป็นสุเทพเทือกสุบรรณพุทธอิสระและพวกใน เก้า ข้อหาเช่นนะครับคดีกบฏคดีก่อการร้าย แต่นี่นะครับ กลับมายื่นถอนประกันแกนนำนปช.ห้าคนแทน ซึ่งประกอบด้วยคุณวีรการมุสิกพงศ์เมื่อวานนี้ผมก็แจ้งไปว่านั่งสมาธิอยู่ในวัดก็ไม่รอด มีณัฐวุฒิใสเกื้อมีหมอเหวงโตจิราการนิสิตสินธุไพรและก็ผม ก็ตั้งคำถามไปยังอัยการสูงสุดว่าบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรถ้าสะกดคำว่ายุติธรรมไม่เป็น ยังเป็นสองมาตรฐานเหมือนเดิม ประเด็นต่อมาครับกรณีรองวิษณุ ซึ่งก็ติดขัดเรื่องไอเดียของผมที่ให้แม่น้ำห้าสายห้ามมิให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในระยะเวลาเปลี่ยนผ่านห้าปีว่า เรื่องแม่น้ำห้าสายห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมือง อย่าอ้างรัฐธรรมนูญ อย่าลืมมาตรา สี่สิบสี่ ก่อนได้รัฐบาลใหม่ทำได้ทุกเรื่อง เช่นศึกษาศาสนาก็สวนรัฐธรรมนูญมาแล้ว ที่สำคัญรู้จักไหมคำว่าเสียสละเพื่อบ้านเมือง เอากรณีแรกก่อนครับ ความอีหลักอีเหลือของประเทศไทย อันเป็นผลต่อเนื่องจากคำว่าเรื่องสองมาตรฐาน เรื่องคดียึดสนามบินก่อการร้ายสากล ในคดีทางอาญานั้นก็สร้างความกระทบกระเทือนใจกับพี่น้องประชาชนในทางความรู้สึกต่างกรรมต่างวาระหลายครั้ง แต่กรณีเนี่ยนะครับ เรื่องกปปส.นั้นไม่มีวี่แววเลยว่าจะมีการสั่งฟ้องจำเลยที่เหลืออีกห้าสิบสี่คนอย่างไร เพราะเนี่ยนะครับ การกระทำของของกปปสเนี่ยนะครับระหว่าง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผู้ต้องหาทั้งหมด ห้าสิบแปด คน ร่วมการกระทำความผิดต่อกฎหมายทบทวนอีกครั้งครับ หนึ่ง ร่วมกันเป็นกบฏ สอง ยุยงหรือจัดการ ให้เกิดการร่วมกัน ปิดงานงดจ้าง สาม กระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจา หนังสือหรือวิธีอื่นใดอันไม่ใช่ เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ หรือมิใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริต เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกฎหมายแผ่นดิน หรือรัฐบาลโดยใช้กำลังข่มขืนใจ หรือใช้กำลังประทุษร้าย เพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชน ถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักร หรือเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน สี่ อั้งยี่ ห้า ซ่องโจร หก มั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป ใช้กำลังประทุษร้าย หรือกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด ให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง ผู้กระทำคนหนึ่งคนใดมีอาวุธ เป็นหัวหน้า หรือมีการสั่งการ และเมื่อเจ้าหน้าที่สั่งให้ผู้ที่มั่วสุมเลิกไปแล้วไม่เลิก ข้อหาที่เจ็ด ร่วมกันบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็น ว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย โดยมีอาวุธหรือร่วมกระทำความผิด ด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปในเวลากลางคืน ข้อหาที่แปด ร่วมกันก่อการร้าย และข้อหาที่เก้า ร่วมกันขัดขวางการปฏิบัติงานของคณะกรรมการการเลือกตั้ง และร่วมกันขัดขวางเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง และร่วมกันกระทำการโดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมาย เพื่อไม่ให้ผู้เลือกตั้งสามารถใช้สิทธิ์ได้ หรือขัดขวางหรือหน่วงเหนี่ยว มิให้ผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งณที่เลือกตั้งหรือเข้าไปณที่ลงคะแนนเลือกตั้ง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับสาม ขอโทษ หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับหนึ่ง สองร้อยเก้า สองร้อยหนึ่ง สองหนึ่งห้า สองหนึ่งหก สามหกสอง สามหกสี่ สามหกห้า และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและการได้มา ซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา เจ็ดสิบหก และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ สอง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาร่วมสามปีนั้น คดีไม่หือไม่อือทั้งสิ้น สี่คนเนี่ยนะครับที่ถูกดำเนินคดีเพราะถูกจับได้ ในระหว่างเนี่ยนะครับที่มีการ ออกหมายจับและก็มีหมายจับอยู่สี่คน คือสนธยานชื่นไทยในธรรมสกลที เสรีวงมนทาสมบัติธำรงธัญวงศ์ ไม่มีวี่แววครับ และคณะ กรรมการในส่วนของอัยการที่รับผิดชอบเรื่องนี้นั้น เปลี่ยนมาแล้วสามชุด และวันดีคืนดีเนี่ยนะครับก็มาถอนประกัน ห้าคนอย่างที่ว่านี้ผมนี่ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่า ถูกถอนประกันมาโดยตลอดชีวิตกันอยู่แล้ว ปัญหาก็คือว่ามีเรื่องยุยงปลุกปั่นสร้างความกระด้างกระเดื่องในราชอาณาจักรจนเกิดความวุ่นวาย มีพฤติการเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าเงื่อนไขนะครับเรื่องไปต่างประเทศไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าต้องรอให้ศาลอนุญาต แต่ว่าหลักใหญ่ใจความนั่นก็คือว่า เราจะปกครองประเทศกันแบบนี้ คุณกำลังทำอะไรอยู่อัยการ สำนักงานอัยการสูงสุดเป็นองค์กรที่มีเกียรติ ขณะที่จำเลยเนี่ยนะครับ อีกห้าสิบสี่คนเก้าข้อหาหลัก หนัก และเป็นเก้าข้อหาหลัก สั่งฟ้องไปแล้วสี่ที่เหลือเนี่ยนะครับดองไว้ในสำนักงานอัยการสูงสุดแต่คดีของนปชสั่งฟ้องไปแล้ว คดีเราอยู่ระหว่างการพิจารณาของชั้นศาล อยู่ระหว่างการสืบพยานฝ่ายโจทก์ พวกผมก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี มีอะไรครับที่ยุยง ปลุกปั่นสร้างความกระเดื่องในราชอาณาจักรจนเกิดความวุ่นวายมีอะไรเกิดความวุ่นวายขึ้นมาบ้าง มีอะไรครับ ที่ผ่านมาอันเป็นผลเนี่ยนะครับจากการพูดของผมและบรรดาเพื่อนๆบรรดาพี่ๆทั้งหลายนะ แต่ว่าหลักใหญ่ใจความนั่นก็คือว่า ต้องการจะตอกย้ำเรื่องสองมาตรฐานใช่ไหม ว่าถ้าเป็นพวกกู ไม่สั่งฟ้องชะลอการสั่งฟ้องแล้วยังไง แต่ถ้าเป็นอีกพวกหนึ่งไปถอนประกันเลยต้องการจำกัดอิสรภาพ ผมไม่ได้กลัวการติดคุกเลย ตายยังไม่กลัวเรื่องนี้จะไปกลัวได้ไง เพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความครับ ต้องสะกดคำว่ายุติธรรมกันบ้าง บ้านเมืองเนี่ยนะครับที่มันเป็นปัญหามาจากสองมาตรฐานเนี่ย คุณยังมาตอกย้ำหัวใจของประชาชนกันอีกอะ เอาใจใครอะ ควรจะเอาใจความยุติธรรม ความยุติธรรมมันไม่มีหน้าตา มันไม่มีพวกมันมีความเสมอ ความอายุติธรรมมันมีหน้าตามันมีพวก มันไม่เสมอกัน เพราะฉะนั้นผมเรียกร้องสำนักงานอัยการสูงสุด ว่าคุณควรจะปฏิบัติ นะครับ ต่อทุกคน อย่างเสมอภาคและมีความเท่าเทียมและมีความยุติธรรม พวกนั้นเจอเก้าข้อหาหนักกว่าพวกผมเยอะ จะทำอะไรก็ได้จะพูดอะไรก็ได้ แต่ปรากฏว่า ผมคาดไม่ถึง พุทธอิสระจะมายื่นถอนถอนประกันผมก็ตาม แต่พุทธอิสระเนี่ยนะครับเหตุที่ยังเพ่นพ่านไปไหนก็ได้เนี่ย เพราะอัยการไม่สั่งฟ้องไง คนที่ถูกสั่งฟ้องก็เหมือนเป็นตัวประกันกันอยู่ในศาล ผมบอกเลยว่าเอาอย่างนี้ดิ ถ้าคุณอยากจะขังพวกผมก็คุณก็สั่งฟ้องกปปส.ปฏิบัติกันอย่างเสมอภาค แต่การยืมมือกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าบ้านเมืองเวลานี้มันก็หนักกันอยู่แล้วจะเอากันไหวอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่า เราต่างฝ่ายต่างประคับประคองสถานการณ์ของบ้านเมือง มันมีเหตุอะไร ที่มันไปเข้าข่ายการกระทำเหล่านี้ แต่ถามว่าถ้าประชาชนอย่างผมเนี่ย และคณะ ยังไม่ได้รับความยุติธรรม และตาสีตาสายายมายายมีนะครับบ้านเมืองนี้เขาจะอยู่กันอย่างไรเล่า เพราะฉะนั้นครับ ผมเรียนไปยังสำนักงานอัยการว่า คุณจะเล่นงานพวกผมไม่ยาก แต่คุณต้องใช้สามัญสำนึกแห่งกระบวนการยุติธรรม แห่ง สถาบันอัยการที่ทรงเกียรติ นึกว่าผมไม่รู้ครับ ว่าเหตุอะไรเป็นอะไรแต่ว่าผมต้องการว่า ให้อัยการเนี่ยนะครับได้พิสูจน์ตนในเรื่องนี้ไม่สั่งฟ้องคดีนี้ลากกันไปลากกันมาลำวงกันอย่างนั้นแหละ เกือบร่วมสามปีแล้วก็พวกผมเนี่ยนะครับ ทำอะไรไม่ทำอะไรก็ยื่นถอนประกันเอาไว้ก่อน อย่าให้มันมากไปสิครับประเทศไทยอ่ะ อย่าให้คนมีความรู้สึกว่ามันอยุติธรรม สร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นเพราะคุณเป็นองค์กรที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องความยุติธรรม พวกหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นคู่ขัดแย้งทางการเมืองคุณไม่สั่งฟ้อง อีกพวกหนึ่งคุณสั่งฟ้อง โดยไม่รั้งรอไม่ให้โอกาสในการต่อสู้ทั้งสิ้น ถูกคุมขังระหว่างการพิจารณาคดีอีกพวกหนึ่งไม่เคยถูกขังแม้แต่เพียงวันเดียวบ้านเมืองมันจะไปได้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมวาดหวังว่าเสียงนี้ จะได้ยินไปยังสถาบันอัยการสูงสุด ว่า เกียรติยศแห่งความยุติธรรมทั้งปวงนั้น จะต้องปฏิบัติต่อทุกคนภายใต้กฎหมายเดียวกันอย่างเสมอภาคอย่าได้ทำแบบนี้เลย ผมไม่ได้กลัวเรื่องติดคุกผมบอกไว้ก่อน ผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้เลย แต่ผมกลัวหัวใจของประชาชนแม้กระทั่งหัวใจของผมเองก็ตามว่า ทำไมมันจึงอยุติธรรมกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะมันยังไม่มีเหตุป่านนี้เนี่ยครับคนฟังผมและเกิดความวุ่นวายขึ้นในราชอาณาจักรสิครับไปยุยงปลุกปั่น นี่ไม่มีอะไรเลย นะครับระมัดระวังแต่การพูดการแสดงความคิดเห็นเนี่ย นี่เป็นองค์กรภาคประชาชนที่ใหญ่ที่สุดอยู่นานนับสิบปี นะครับไม่ว่าจะเจอกี่มรสุมก็ยังยืนหยัดอยู่ ถ้าไม่พูดเรื่องประชาธิปไตยไม่พูดเรื่องเผด็จการเรื่องชาติบ้านเมืองแล้วจะไปพูดเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ใครเห็นว่าลุกล้ำก้ำเกินคนนั้นก็ใช้สิทธิ์ดำเนินคดี แต่ไม่ใช่เนี่ยนะครับอัยการสูงสุด มายื่นถอนประกันทั้งที่ไม่มีเหตุอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับผมจะมอบหมายกับทีมทนายความ เขาจะได้เดินทางไปสอบถามและผมเองและคณะก็จะเดินทางไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อที่จะสอบถามเรื่องนี้เช่นเดียวกันว่าทำไมกปปสไม่สั่งฟ้องทำไมนปชจึงถอนประกัน และระหว่างเวลาการพิจารณานี่ครับเก้าข้อหาของกปปสหนักกว่าคดีนปช ตอนนปชนะครับไม่มีโอกาสต่อสู้คดีขอความยุติธรรม ไปก็ไม่ให้ถูกคุมขังระหว่างการพิจารณาคดีแต่กปปสไม่สั่งฟ้องไม่ติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวนี่คือความจริงประเทศไทย ต่อมาครับ เรื่องการ ดำรงตำแหน่งทางการเมืองของแม่น้ำห้าสาย ว่าในระยะการเปลี่ยนผ่านห้าปีนั้นจะต้องเว้นวรรค รองนายก ที่นักข่าวไปถามถึงข้อเสนอของผม ที่เสนอให้แม่น้ำห้าสายเว้นวรรคห้าปี หลังจากมีการเลือกตั้ง จะเป็นไปได้หรือไม่ว่า นายวิษณุเครืองามตอบว่า ไม่รู้ไม่ตอบในเมื่อรัฐธรรมนูญไม่ห้าม และพวกคุณจะให้เราทำอย่างไร จะให้เว้นกันไปหมดจนกระทั่งเหลือแค่พวกคุณเท่านั้น หรือที่อยู่กันไม่กี่คนหรือยังไงไม่ตอบหรอกครับ นี่อาจจะเป็นความคิดที่ดีก็ได้นะ แต่มันไม่มีอยู่ในกติกาก็เลยไม่รู้จะตอบอย่างไร ผมเรียนไปยังรองนายกวิษณุเครืองามด้วยความเป็นมัทุรสวาจา เพราะท่านเองก็พูดแบบมัทุรสวาจาว่า ท่านอย่าลืมมาตรา สี่สิบสี่ สิครับ เรื่องเรียนฟรีถึงม หก เนี่ยไม่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประกาศเนี่ยนะครับ ใช้มาตราสิบสี่ สิบสี่เรียนฟรีถึงม หก ทั้งที่รัฐธรรมนูญ ไม่ได้บัญญัติเอาไว้ เรื่องศาสนา จะต้องใช้มาตราสี่สิบสี่นะครับมาเพิ่มเติม ทุกศาสนาพุทธทุกนิกาย และทุกศาสนาขึ้นมา แล้วถามว่าไม่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญทำไมทำได้ นายวิษณุเครืองามต้องไม่ลืมว่า อำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะ มีจนกระทั่งมีนายกรัฐมนตรีใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ กว่าจะมีรัฐบาลใหม่ พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็สามารถเลือกที่จะไม่แต่งตั้ง คนในแม่น้ำห้าสาย มาเป็นสว หรือออกคำสั่ง มิให้ คนในแม่น้ำห้าสายดำรงตำแหน่งทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นสว ไม่ว่าจะเป็น นายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี เพราะอำนาจนี่หมดไปหลังจากมีรัฐบาลใหม่นะ คำว่ามีรัฐบาลใหม่นั้นเนี่ยครับคือการปฏิบัติหน้าที่ ของรัฐบาลใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยถ้าไม่ได้ทำเรื่องการศึกษาศาสนาเนี่ยใช้มาตราสี่สิบสี่ประกาศพัวเนี่ย แล้วก็บอกว่า รัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามเนี่ยนะครับแต่ใช้มาตราสี่สิบสี่ ห้ามได้ เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นมาก่อนทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นท่านบอกว่า จะให้เว้นกันไปหมดจนกระทั่งเหลือแต่พวกคุณเท่านั้น หรือที่อยู่กันไม่กี่คน ผมนี่รัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ห้าม แต่ว่าเมื่อผมประกาศว่าถ้ารัฐธรรมนูญผ่านผมไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้ง ผมก็ประกาศชัดเจน แต่รองนายกวิษณุเนี่ยนะครับก็ต้องรู้ความรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือว่า คนในขบวนการแม่น้ำห้าสาย กำลังพิจารณา ที่เรียกว่าคุณสมบัติเนี่ยนะครับผลประโยชน์ทับซ้อน ไม่ว่าเรื่องการเลือกตั้ง ที่มาสวพรบพรรคการเมือง ทั้งหมดทั้งปวงเหล่านี้เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทับซ้อนทั้งหมด เพราะฉะนั้นครับ ที่บอกว่าจะเหลือเฉพาะพวกผมนั้นเนี่ยผมบอกพวกผม ไม่รู้ว่าจะเหลือหรือเปล่านะ เพราะเนี่ยนะครับ การที่ปปชไปพิจารณาพรบนิรโทษกรรมตั้งแต่ต้นทางนะ ยังไม่เรียกกลางทางและปลายทางนะ ผมรู้ว่ายังไงก็ไม่รอด ยังไม่รู้เก้ามาตราเก้าสิบแปดวงเล็บสิบเอ็ดจะตีความกันอย่างไร พวกผมก็ไม่เหลือเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับ จึงเป็นที่มาว่าเราต่างฝ่ายต่าง set zero กันดิ คุณก็ตั้งเป้าไม่พวกผมมีผมก็ตั้งเป้าว่าถ้าอย่างนั้นก็ยังมีกันหมด ต่างคนต่างไม่มีกัน และให้ประชาชนเขาเลือกคนใหม่ เข้ามาทำหน้าที่กันคสช.ก็จะลงจากหลังเสืออย่างสง่างาม นะครับไม่ได้ลงแบบทรราช ด้วยการไม่สืบทอดอำนาจ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า มันไม่ใช่ว่าการเหลือใครไม่เหลือใครเพราะไอ้ที่ทำกันมาทั้งหมดนั้น ในความคิดการ set zero อีกฝ่ายหนึ่ง ทั้งที่ควร set zero ประเทศไทยทุกอย่าง เป็นศูนย์หมดและจะได้เริ่มนับหนึ่งกัน กลัวอะไรครับบางคนเนี่ย ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตั้งแต่ยึดอำนาจเมื่อปีสี่เก้า เป็นสนชเป็นสวสองรอบ และก็มาเป็นสนชกันอีกครั้ง ระยะเวลานี่นะครับสิบปีตำแหน่งไม่เคยเว้น โดยไม่ได้มาจากประชาชน และกำลังคิดจะเป็นต่อ ยังไม่มีที่สิ้นสุด บ้านเมืองแบบนี้ครับที่บอกว่าเต็มไปด้วยคนดี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งไม่เหลือก็ไม่ควรที่จะเหลือใคร แต่ประเทศไทยไม่ใช่มีเฉพาะพวก นายวิษณุเครืองามหรือพวกผมเท่านั้น ประเทศไทยยังมีประชาชนอีกหกสิบเจ็ดล้านคน ทำไมไม่ให้โอกาสเขาล่ะ ถ้ารังเกียจซีกทางพวกผม แต่ไม่ตัวเองไม่รังเกียจตัวเองไม่สร้างความเสมอภาค มันต้องได้อย่างเสียอย่าง แต่แต่จะเอากันทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ยังไง และผมก็แสดงให้เห็น แต่ผมไปเรียกร้องแม่น้ำห้าสายไปเรียกร้องรองนายกวิษณุว่า ต้องเว้นวรรคทางการเมืองห้าปี และผมเองเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าไปมีอำนาจเสียเอง ไอเนี่ยรองนายกวิษณุอาจจะประณามผมได้ แต่นี่ผมแสดงตนชัดเจนไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้ง แปลว่าขอเป็นประชาชนธรรมดาและชวน บรรดาแม่น้ำห้าสาย ในฐานะมีผลประโยชน์ทับซ้อนเกี่ยวข้องหมดอะ จนกว่าจะตั้งรัฐบาลใหม่เกี่ยวข้องกันทั้งนั้น ก็ประกาศตนเนี่ยนะครับเว้นวรรคทางการเมืองห้าปีระยะเปลี่ยนผ่าน ถ้าอย่างนี้มันได้ set zero ประเทศไทยกันได้ไง และทุกคนต่างได้เสียสละกันเพื่อบ้านเมือง นายกรัฐมนตรีก็ต้องการคนใหม่ ก็ชัดเจนแล้วเนี่ยครับทำแบบนี้ก็จะได้คนใหม่กันอยู่แล้ว แต่ตัวเองฐานะคนเก่าเนี่ยนะครับต้องยอมถอยไปเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าทำไมคนใหม่ไม่กล้าเข้ามาแล้วตัวเองก็ไม่ยอมไป ตัวเองก็เป็นคนเก่าอยู่ในอำนาจนั่นแหละ บ้านเมืองมันไปไม่ได้หรอก นะครับเพราะฉะนั้นครับ ส่วนวาทกรรมของไอ้ห้อยไอ้โหนนั้น ตามภาษาของคุณนิพิษเนี่ยนะครับอินทรสมบัติ จนกระทั่งบางคนบอก เลียคนดีอย่างประยุทธ์ดีกว่าเลียนักการเมืองเลว ไล่พวกขี้โกงอย่าลงเลือกตั้ง ผมบอกนะครับ ไอ้เรื่องการเลียเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของขี้ข้า ไม่ใช่เรื่องของผู้ถูกเลีย นะครับไอ้พวกที่เลียมันเลวทั้งนั้นน่ะไม่ว่าเลียคนดีหรือเลียคนเลวหรอก เพราะไอ้คนที่เลียมันเลว มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนถูกเลียหรอก นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยนะครับอย่ามาเที่ยวสมบัติสำนวน เลียคนดีอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับดีกว่าเลียนักการเมืองเลว บัดโธ่ มันไม่ใช่เรื่องคนถูกเลียมันเป็นเรื่องคนเลียที่มันเลว อธิบายนี่นะครับน้ำลายสอกันแบบนี้บ้านเมืองมันจะไปกันไหว และไล่พวกขี้โกงอย่าลงเลือกตั้ง และผมบอกว่าถ้าไล่พวกขี้โกงเนี่ยนะครับอย่าดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยไม่ผ่านการเลือกตั้งบ้างอ่ะ คุณก็ไม่ฟังนะครับจะเอาแต่ผลประโยชน์อย่างเดียว นี่แหละครับประเทศมันจึงเนี่ยนะครับมีสภาพการแบบไม่มีอนาคตกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า พฤติกรรมเนี่ยนะครับใครก็ตามเนี่ยนะครับที่มีหน้าที่ และไม่ทำตามหน้าที่แล้วเลียจนกระทั่ง ไม่อับอายแก่คนรุ่นลูกรุ่นหลานนั้น เป็นพฤติกรรมพฤติการที่ต้องประณามกัน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็พูดสองเรื่องนี้นะครับ ก็คือเรื่องการถอนประกัน จนกระทั่งนี้นะครับเรื่องการดำรงตำแหน่งทางการเมืองในระยะเปลี่ยนผ่านห้าปีต้องเว้นวรรคในแม่น้ำห้าสาย ทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องข้อเท็จจริงตามความรู้สึก เพราะผมปรารถนาให้บ้านเมืองดีขึ้นและผมเริ่มต้นจากตัวผม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการอธิบายการทำความเข้าใจระหว่างกัน นี่คือความงดงามตามระบบประชาธิปไตย พบกับ Facebook Live ต่อในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ